ายนะ ตายนะ
余裕だ。
เออ นี่โดดแบบโดดเผื่อ นี่ไงตีเข้าไป ตีเข้าไป ตีเข้าไป ตายเนี่ย กาลีเนี่ย ตาย สองวิ สองวิโดน ไม่รอดแล้ว ไม่รอด นี่ไง ไม่รอด สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Nakroth Dimension Breaker กันนะครับผม อ่า มาไต่ rank นี่ rank อะไรยังไม่รู้เลยนะฮะ น่าจะอยู่ rank คอนต้นเพราะไม่ค่อยได้เล่น นะครับผม มา มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน และมี ไอ ดี RoV ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลย เพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้น ตอนนี้ผมมาแบบอ่า solo rank ด้วยนะครับ
次元モンス ターと
solo rank solo rank ปะวะ
俺 たちの次元の力の源は同じなんだ。
<laughs> โอเค
まだわからないのか。
ไปครับผม
行け、アレス。
ฟาร์มไปป้าบป้าบมีฟรอนติโนช่วยฟาร์มด้วย โอเค แจมจัมโบรจัมโบร
あの女、
โอเค ได้บาบูมาแล้ว แต่เราเจอเป็นอะไรเอเลนดอร์มีน่าโจ๊กเกอร์
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
กูเจอโจ๊กเกอร์อ่ะพูดผิด โจ๊กเกอร์นี่เราจะค่อนข้างแพ้ทางเยอะนะ แต่เราก็จะเล่น damage ล้วนนิดหน่อย
行け、アレス。
อาจจะออกของกันมาบ้างนะฮะ แต่ต้องรอดูก่อนว่าแบบเราจะเกมนำหรือเปล่า ถ้าเกมนำก็จะออกของกันนะฮะ
弱者が次元の力をコントロールするなんて、
เอ๊ะถ้าถ้าเกมนำก็จะ damage ล้วน ถ้าเกมไม่ค่อยนำก็จะออกของกันนะครับผม
そもそも無理な話だ。
นี่ไงเป็นหนึ่งงัด เฮ้ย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 
行け、アレス。
ตามไป อึ๊บตายไหมเนี่ย ขอคีป เออสามสิบบาท rune ยังใช้ rune เดิมอยู่นะครับผม ก็คือเจาะ เจาะเกาะแปดเม็ด แล้วก็ดูดเลือดสิบเม็ดนะฮะ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
แล้วก็เป็นคิสองเม็ดนั่นเองนะครับอืม มันก็จะได้เป็น เจาะเก้าสิบสองแล้วก็ให้คิสองเม็ดนั่นเองนะครับผม หรือว่าคนที่เรียกกันก็เรียกว่าเจาะร้อยห้อยคิอะไรอย่างนี้ เจาะร้อยห้อยพระอะไรว่าไป ปาดเข้าไป ข้างบนเอเลนดอร์ไปทำเลนฟอนติโน
行け、アレス。
ผมว่าดักรอตรงนี้ดีกว่า เผื่อมันแบบแหลมมาจะได้ฆ่าเลยอะไรอย่างนี้เนาะ
これから
ศัตรูหายไปแล้ว
このエリアは俺が引き継ぐ。
นั่นไงนั่นไงเอเลนดอร์เอ้ยมันไม่เอา มันไม่เอาคองเอ้ยมันไม่เอาเออ มันไม่เอาคอง เพื่อจะเล่น ฮึบฮึบป่าเข้าไปปั๊บปั๊บปั๊บโอ้มัน
アレス、
flicker ว่ะโอเค
みんなやっちまえ。
อย่างนี้เราก็จะได้คอง
ถอยก่อน
แบบชิวๆ ตีไป
ดูแลป้อมด้วย
โอเค
ของเรา
ตามไป
力にふさわしい。
ไล่ timing เหมือนเดิมนะครับผม ทำไมว่าบูมันตายยากจุ่ม
力がみなぎってくるのを感じる。
เฮ้ยมีหน้าเอามันดิเอามันเอามัน
Dragon has been defeated.
เป็นไงไฟได้ไหมยังไงมีหน้ายังไม่ตายอีกเหรอ
โจมตี
งี้เราต้องไปเก็บงานหรือเปล่าต้องมีเราเปล่าไม่ต้องมี มารอดมันไม่มีฟิกเกอร์เอามัน
余裕だ。
นี่ไงเอาไปหนึ่งปราด เออแจม
弱者が次元の力をコントロールするなんてそもそも無理な話。
ได้เลนนะ แต่เราไม่มีพนิชว่ะเราจะโดนลาดปะ โอเคไม่โดนไม่โดน ได้เลสมาละได้เลสมาละ
ศัตรูหายไปแล้ว
รอเฟนติโน่และเคลียร์พร้อมกันโอเคจะได้ได้ตังค์ด้วยกันโอ้ยกระตุกกระตุกเล็กน้อย มันค้างค้างอ่ะ ค้างไปเซียววิ
行け、アレス。どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ศัตรูเลนมังกรกลับมาแล้ว
ฟาร์มต่อเขาฟาร์มต่อ
ศัตรูหายไปแล้วดูแลป้อมด้วย
มีหน้ามาเอาคลิปเล็กว่ะ แต่ว่าเราต้องกันกลางไม่งั้นโดน
力がみなぎってくるのを感じる。
เฮ้ยมันแอบมายิงมันแอบมายิงนั่นแน่นั่นแน่ มีตอดมีตอดไง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
โอเคได้บับบูเสร็จไปเดินเกมต่อ ปาดเข้าไปเอ้ย ชิบหายแล้วยังไงเนี่ยอือหือเกือบตายโดนคลอ
行け、アレス。
กวนตีไม่ทันแล้วมันมากันเยอะกันขนาดนั้นเลยเหรอ
アレス。
หมูนี้กลางเสียนะเพราะเราเจ็บ โอ้คลิปเราเหลือตัวหนึ่งโอ้ไม่ทันไม่ได้
アレス、行くぞ。
เสียกลางเลยอืมโจ๊กเกอร์รู้ด้วยหรือว่าผมไม่แอบป่าวะเมื่อกี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
アレス、行くぞ。
โอ้ย flicker เลยอะ
あの女二人は、こんな数の次元モンスターも片付けられない。
flicker เลยเหรอ มันเอาเยอะ ฮุกเข้ามาฮุกไม่ได้โดนแปะตายก็ตาย ดักเงาเลยนี่ไงดักดักแบบตึงๆดักเงารอบสองนี่ไงดักเงารอบสอง
アレス、みんなやっちまえ。
อันนั้นน่ะฟิกปาดแบบตึงๆ ฟิกปาดแบบตึงๆแต่ปาดไม่โดนนะครับเฮ้ยแต่ว่าเลนบนเอ้ยเลนขวาเลนขวา
行け、
ไปไปไปเอาป้อมไปเอาป้อม
アレス。
ดักทาง Eland'orr แบบตึงๆไปรีบเคลียร์คีย์ดีกว่าไปละ
余裕だ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ปิดหมดเลยปะเนี่ย
弱者が次元の力をコントロールするなんて
เฮ้ยเอาจริงเอาจังโอ้โหเดินไล่โอ้โห
そもそも無理な話だ。
ฝากดูแลป้อมด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะนะแม่งมาตลอด
これアレス、
ไม่ได้ว่ะโอ้โห
みんなやっちまえ。
โอ้โหโอ้โหโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์
行け、アレス。
ปาดไป เราเสียเลฟไปเลยนะฮะเหมือนจะเสียล่างด้วยนะดูทรงแล้วเนี่ย สามตัวเฟรนเดนต้องไปแล้ว ในล่าง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กาลีอยู่คนเดียวฮัลโหลเอามัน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 ได้ไหมมันได้ไหม
Been destroyed.
ไม่ได้ละคลิปหายแต่ว่าเวฟนี้มาว่ะ นี่มาต้องเอาหูไปไม่โดนโอ้โหฮุกโดนนี่คือตาย
ฝากดูแลป้อมด้วย กำลังไปช่วย
ฮึบเอาเอา
余裕だ。
ฮึบเอ้ยมี flicker โอเค ให้มันเสียฟิกก็ดีแล้ว
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
เฮ้ยมันปาดคีบเหรอปาดคีบ ดึงคีบเหรอไม่ตายเหรอ
行け、
ปาดเข้าไปอังปาดไม่ถึงโอ้โหจบ
アレス。
Enemy onslaught.
ถ้าปาดถึงตายแล้วเดี๋ยวเอเลนดอร์จะมาข้างบน
ถูกโจมตี
โอ้โหเรียบร้อยไม่ได้เล่นบนด้วยมาฟรีอีสปอร์ตโดนดักปะเนี่ย
あの女二人は
มาหมดมาหมดทีม
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
ไล่ฟาร์มไปก่อนเฮ้ยเขาออกคองว่ะ นี่เราต้องทำอะไรบ้างเนี่ย เหมือนจะเอาทุกทางดันกลางแล้วกัน เน้นให้ป่วนที่สุด ไปหมดเอาหมดบัฟฟงบัฟฟ้าเอาให้หมด ถึงจะเป็นเกมตาม
アレス、みんなやっちまえ。
ผมเอาหมดไปแล้ว วิ่งวิ่งทั่วแมปแล้วตอนนี้ เฮ้ยไม่ตายเหรอเออโอเค
โจมตี
วาเลนติโน่ลำ
次元モンスターと
ตึงๆไหลคีฟ้าฟ้าปึ๊บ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 อ้าว
俺たちの次元の力の源は
โดนแปะ
同じなんだ。まだわからない。
เฮ้ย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 ตายนะมีหน้าตายนะเนี่ย ตายเนี่ย
余裕だ。
ตายเนี่ย
ถูกส่งออกไปแล้ว
ตายเนี่ย ไม่ตายว่ะ แล้วมันนานอะไรขนาดนั้นนะ ถ้ามันไม่มีป้อมน่าจะตายผมน่าจะเอาสุดเอาตายนะมาหรอกอ่ะ อาน่าหลบได้อาน่านี่เรียบร้อยโดนโดนหลบปาด ถ้ามีหน้ามาเมื่อกี้ผมสวนเลยฟาบกระจุย ตายได้นะมีหน้าถ้ามันแหลมแหลมมาหน่อยนึงอะ
行け、
ไม่ใช่ดู
アレス。
ไม่ใช่ดู ไม่ใช่ดู ไม่ใช่โอ้โหไม่ตาย อีกนิดนึงถ้ามันไม่มีป้อมนะคือแบบผมเอาสุดนะ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
หรือโดนดึงคาป้อมแล้วตายเองอะไรอย่างงี้รอได้ดาบแดงก่อนฮุกเข้ามา ฮุกโจ๊กเกอร์โจ๊กรูงับ นี่ไงมาเก็บงานหรือมาล้าช็อตก็ไม่รู้อะแต่มาแบบเร็วๆไว้ก่อนเดี๋ยวไม่มีเพื่อนฆ่าไงไม่มีใครฆ่านี่จบเลยเนี่ยรอด
アレス、みんなやっちまえ。
เฮ้ยเฮ้ยมาหลอดมันจะช็อกไม่ได้ไม่ได้โอเค
俺の力にふさわしい。
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
行け、アレス。行くぞ。
ไม่มีบับบูเนอะขนาดเกมตามตังเรายังนำอยู่เลยนะเนี่ยตอนนี้ เฮ้ยคลิปกลางยังไง จะรอดไหมเนี่ยเกมนี้รู้สึกว่าแบบ ดูไม่มีวี่แววว่าจะชนะเลยต้องชนะไฟอย่างเดียวเนี่ย
アレス。
ไร้วี่แววมาก เฮ้ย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 เอาไงเอาไงเฮ้ยตายนะตายนะ
力がみなぎってくるのを感じる。
ตายนะ
余裕だ。
เออนี่ไงโดดแบบโดดเผื่อนี่ไงตีเข้าไป ตีเข้าไปตีเข้าไปตายเนี่ยกาลีเนี่ยตายสองวิสองวิโดน ไม่รอดแล้วเนี่ย ไม่รอดนี่ไงไม่รอดไม่รอด
俺を倒したい。まだまだだな。
โหแล้วเลนด่าง เลนนู้นคือแบบโดนเละเทะ ถ้าผมไปผมโดนแปะ โดนโจ๊กเกอร์แปะตายเอา
行け、アレス。
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ยังไงยังไงยังไงชิบหายแล้วโดนไหมน่ะ เรียบร้อยฮึบอุ้ยไงไม่โดนน่ะเรียบร้อยโดนแปะตายเลย
アレス、みんなやっちまえ。
เรียบร้อยเอ้ยเอ้ยอืมอืมตายกันเบิร์ด
俺がいたら。
มามาใหม่จะรอดไหมในเกมนี้ รู้สึกว่าแบบไม่มีวี่แววเลยถ้าเราตายเราพลาดไม่ได้นะเราพลาดนิดนึงไม่ได้นะถ้าเราพลาดนิดนึงคือแบบเละเลย
よし。
คือเราต้องฆ่าได้แล้วก็ห้ามตายแล้วก็อยู่ในไฟรอดแล้วก็ต้องดันป้อม เราถึงจะรอดเราถึงจะผ่านพ้นเกมนี้ไปได้แต่ถ้าเราแบบโดน พลาดนิดนึงคือกระจุย เฮ้ยดึงได้อ่ะเรียบร้อยอย่างนี้
あの女
เรียบร้อยเรียบร้อยตายไปหนึ่ง
次元モンスターも片付けられない。
เฮ้ยเหมือนจะมีหวังเหมือนจะเอ้ยเหมือนจะมีหวังโอเคดึงมาปาดมาหรอก
行け。
เออสวยอย่างนี้จบได้เลยไหมจบไม่ได้ว่ะ มีโจ๊กเกอร์ ถ้าผมออกเกาะสะท้อนน่าจะสู้ได้ยังไง ยังไงเฮ้ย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  อีกอีกรอบหนึ่ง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  อีกรอบหนึ่ง นี่ไงอีกรอบหนึ่งอือหืออือหือ แต่สลิมตาย แต่เลือดเราไม่พร้อมคลิปกลางมีไหมคลิปกลางมีไหม โอ้โหเหลือนิดเดียว
Your team has destroyed a tower.
アレス。
แต่มันเกิดแล้วเพื่อนจบไม่ได้
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
ตีป้อมกลาง โอเคเอ้ยดึงไม่โดน เรียบร้อย อย่างนี้น่าจะตายหมด น่าจะไม่รอดโอเค
アレス。
น่าจะไม่รอดไม่รอดจริงๆ เฮ้ยเริ่มสวนได้อยู่สวนได้อยู่
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
บอกแล้วถ้าเราไม่ตายอ่ะมันจะแบบ มีโอกาสชนะสูงไงแต่ถ้าเราตายเมื่อไหร่เท่านั้นแหละ แพ้แน่นอน
行け、
ไม่ให้
アレス。
ไม่ให้เราไม่ให้อะไรทั้งนั้น
次元突破。
รอเกาะเกิดฮะเกาะเกิด มันมีเคียวมันมีนี่นะ Eland'orr มีเคียวด้วยเคียวดุดใหญ่ นี่ผมต้องฆ่าทั้งโจ๊กเกอร์ทั้ง Eland'orr เลยเนี่ยอุ้ยอุ้ย โอ้มันโดนด้วยเมื่อกี้ผมเกือบตายนะถ้ามีหน้าแบบดึงคอเรียบร้อยตายเลย ฮึบ นี่ไง
余裕だ。
ไม่ตายว่ะตายไหมไม่ตายสลิมใจเย็น
行け、
ปาดไป
アレス。
เฮ้ย อือเกือบ ตายไหมโจ๊กเกอร์อ่ะตายเหอะ มันไม่ตายอ่ะโจ๊กเกอร์
弱者が次元の力をコントロールするなんて
ดูเลือดก่อน
そもそも無理な話。
เฮ้ยไฟนี้ไม่มีใครตายเลยอะไรวะเนี่ย ไฟนี้ไม่มีใครตายเฮ้ยกาลีกาลีกาลี นี่ไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บกาลีตายแต่ว่าผมโดนสวนเรียบร้อยนี่ไงเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ยังไงครับผม ก็น่าจะแห้ง บอกเลยว่าผมอย่าตายนี่ไงตายแล้วแล้วตายหมดทีมได้ไงแล้วตายหมดทีมอย่างนี้อ่าแล้วแก๊กโดนดึงแล้วยังไงฟืบดึงไม่โดนโดนดึงแต่ดึงไม่โดนด้วย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ตายแล้วน่ะอ้าวเรียบร้อย สลิมเออโอเค
An ally has been defeated.
จะไปเหลือรอดอะไรล่ะ
กำลังถูกโจม
นี่ขนาดมีคนกันทั้งสองคนนะเนี่ย เอ่อ ไม่ใช่บากกันดาวด้วยเหลือสองดาวโอเคตามนั้น